สวัสดีสมาชิกคนรักนกเขาทุกท่านนะครับนะ วันนี้มาส่งงานกรงกับสันกันแล้วนะครับนะ กรง ซีไหวนะครับนะ ครอบไหวเทตักไหวเทนะครับนะงาน เป็นดัดกระดูกนะครับนะ หัวกรงกระดัดกระดูกนะครับนะหัวกรงเป็นข้อควายนะครับนะ มีบัวคว่ำนะครับนะ มีบัวให้นะครับนะ ส่วนปาน ฟังกระดูก5 จุดนะครับนะ ต้องฟังนะครับ ประตูนะครับ เป็นไงว่าว่ายเตะ ตั้งไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ